สวัสดีครับบอยนะครับจากช่องบอยโปรโมชั่นนะครับวันนี้บอยมีรถอีกหนึ่งคันนะครับมาให้ลูกค้าดูนะครับกับรุ่น XLT นะครับเป็นรุ่น 2.2 ลิตรนะครับเกียร์ธรรมดานะครับผมตัวนี้มากับแรงม้า 160 แรงม้านะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับวันนี้มากับชุดแต่ง F150 Spider นะครับผมแล้วกับ Mac 20 โตๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมรถกันนะครับก่อนไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บอยด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับด้านหน้าเรานะครับจากกระจังหน้าเดิมนะครับเป็นเราเปลี่ยนทำเป็นกระจังหน้าตัว F150 Spider นะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับสามารถทำให้การระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็จะมากับไฟ 3 จุดนะครับไฟสิว 3 จุดเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะตรงฝากระโปรงนะครับเราทำการติดอักษรอะคริลิกเพิ่มนะครับเป็นสีดำเงานะครับก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวฝากระโปรงรถขึ้นมานะครับในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับกันชนด้านล่างนะครับเราก็จะทำเป็นสีในส่วนของสีดำด้านนะครับตัดสีเงินนะครับในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะครับลูกค้าสามารถ เลือกสีมาได้เลยนะครับหรือจะเป็นดำด้านดำเงาหรืออะไรแล้วแต่นะครับลูกค้าสามารถ เลือกตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็จะมาคู่กับไฟ LED ตัว C นะครับในส่วนของตัวชุด F150 Spider เลยนะครับ ขยับมาในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะครับไฟด้านหน้านะครับจากไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมนะครับเราทำการเพิ่มระบบไฟมัสแตงเข้าไปนะครับจะเป็นไฟ LED วิ่งกลางวันนะครับผมแล้วก็พร้อมสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งเลยนะครับแล้วก็จะมีคีบ3คีบให้นะครับในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์นะครับเราทำเป็นสีน้ำเงินมาให้นะครับแล้วก็ตัวรอบโปรเจคเตอร์เราก็ใส่เป็น LED รอบวงแหวนมาให้เลยนะครับ ขยับมาในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับเราติดในส่วนของซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วมาให้นะครับและเราทำการยิงซิลิโคนเรียบร้อยนะครับเก็บงานนะครับทำให้กันน้ำเข้าใน ตัวชิ้นงานนะครับทำให้อายุการใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะครับขยับลงมาด้านล่างนะครับล้อแม็กนะครับจากล้อแม็ก 17 เดิมนะครับเราทำการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็น offset -18 นะครับจะมากับยาง Cosmic เลยนะครับขนาด 275 55 R20 นะครับจะมากับยาง AT นะครับก็ให้ล้อใหญ่แล้วก็มีความเงียบด้วยนะครับระดับหนึ่งนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับจะเราทำการยกขึ้นให้ 1 นิ้วนะครับผมทั้งหน้าและหลังเลยนะครับทำให้ดูจัดทรงค่อนข้างสวยงามเลยนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับ ชุดแก้มข้างหรือกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นเซตสีดำเงามาจากโรงงานนะครับ พร้อมมือจับนะครับ แล้วเราเสริมในส่วนของถ้วยรองมือจับมาให้นะครับ ก็จะเป็น ถ้วยรองมือจับแบบกันรอยนิ้วมือนะครับเวลาลูกค้าเปิดเข้าเปิดออกรถนะครับ ตัวนี้ก็จะปกป้องการเกิดรอยนิ้วมือมาให้นะครับ คิ้วกันสาดเราติดมาให้เรียบร้อยนะครับผม ในส่วนของฟิล์มเราก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับคันนี้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนไฟท้ายแบบใหม่มาให้นะครับ เป็นไฟ LED ท้ายไฟท้ายใหม่นะครับ จากไฟท้ายเดิมที่เป็นไฟท้ายแบบหลอดธรรมดา เราเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบเต็มระบบเลยนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็จะมีไฟในส่วนของ Signature ก็คือจะเป็นรูปตัว C 2 เส้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วจะมีไฟเบรก LED ขึ้นมานะครับผม ในส่วนของตัวกันชนด้านท้ายก็จะเป็นของโรงงานมาอยู่แล้วนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ในส่วนของกระบะท้ายนะครับ เราติดระบบในส่วนของฝาท้าย Easy Lift ขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ช่วยผ่อนแรงได้ระดับหนึ่งนะครับผม จากน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ช่วยผ่อนแรง นิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านในของ XLT นะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เปิดเข้าไปภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายสีเทานะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับมากับฟังก์ชันนะครับ พวกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับ ระบบ cruise control ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็จะมีไฟส่องกระบะท้ายมาให้ด้วย นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ Sync 3 ขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ สำหรับผู้ค้าท่านไหนนะครับ ที่ชอบแต่งสไตล์อเมริกาแบบ clean clean นะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับบอยมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวบอยทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ในคลิปและใต้คลิปนะครับ หรือมาเจอกับบอยได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ เรามีรถสวยๆให้ชมหลายคันเลยนะครับ ก็วันนี้บอยพามาชมรถ Ford Ranger XLT สีบรอนซ์เงินเพียงเท่านี้นะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ